สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดป๋าเทพโพธิ์งามไม่ทนเตรียมฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดกลายเป็นอีกหนึ่งคนดังที่ตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงของชาวเน็ตไม่น้อยเลยล่ะครับสำหรับป๋าเทพโพธิ์งามนักแสดงตลกรุ่นใหญ่โดยล่าสุดก็เกิดเรื่องขึ้นมาแล้วล่ะครับเมื่อทางด้านครอบครัวของป๋าเทพกำลังเตรียมฟ้องชาวเน็ตที่วิจารณ์ทำให้เสียหายโดยเมื่อคืนวันที่ 4 สิงหาคมเพจ Facebook ชื่อดังอย่างมาดามเมาส์ได้โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นของป๋าเทพว่าก่อนหน้านั้นมีประเด็นออกมาต่อว่าการกระทำของเยาวชนรุ่นใหม่อย่างดุเดือดจนเป็นกระแสสังคมต่อมาก็มีคนในโซเชียลแห่แชร์ภาพป๋าแกทำขนมเปี๊ยะขั้นเทพโดยมีการคอมเมนต์ถามว่าถูกสุขลักษณะหรือไม่หรือเรียกให้กรมอนามัยเข้ามาตรวจสอบซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวน่าจะมีคนแคปไปบอกลูกชายแล้วก็แนะนำให้ฟ้องเพราะมันทำให้เสียชื่อเสียงเลยมีข่าวออกมาว่าลูกชายกำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อดำเนินการฟ้องแต่จะยังไงนั้นต้องรอติดตามซึ่งสุดท้ายแล้วทางด้านครอบครัวของป๋าเทพจะจัดการกับเหล่าเกรียนคีย์บอร์ดนี้หรือไม่ทางเราจะไม่พลาดนำมาอัปเดตให้ได้ฟังอย่างแน่นอนครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก IC ดาราขอบคุณครับ